มาหาหน่อยคิดถึงแล้ว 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 โอเค โทรเลย
ฮัลโหล
มาหาหน่อยหมอยกลแล้ว
ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะแป๊บนึงลงไอจี คนตามเยอะมากเลยสิบแปดคน คนกดไลค์สามคนด่ายี่สิบ อย่าไปสนใจเลยอ่ะ อย่าไปตั้ง private ด้วยอ่ะ ให้ทุกคนเข้ามาเยอะๆเลยอ่ะ ใครด่าก็บล็อก
ฟังหนึ่งหันเจ้าดูถูกข่อยมาว่า
ว่าหยัง
พ่อแม่เอาหยังก่อนข่อยสั่งมาคือตัวน้อยเว้าหอดของข้างในข่อยว่าตำแมงมี เชิญเว้าไปเลยเด้อพี่น้องนี่บ่เสียใจเพราะว่าของข้างในหนองใหญ่ปานฟ้าโอ
ตีบ่ได้จะตีข่อยบ่ได้ ตีบ่ได้จะตีข่อยบ่ได้ ตีไรก็สิปาดให้มา ตีขาก็สิปาดให้ไกลหรือตีว่าหุ่นข่อยบ่ใหญ่หรือตีว่าหุ่นข่อยบ่ใหญ่มาเบิ่งไกลๆสิซึ้งใจไปนาน